มีบางเรื่องเนาะที่จะต้องตัดสินใจแต่แม่หมอมองว่าอะไรที่คิดอยู่ที่วางแผนอยู่ที่ตัดสินใจอยู่ที่ทำอยู่เนาะหรือมีเขาเรียกว่ามีดวงเป็นผู้นำเนาะในช่วงนี้คนวันพฤหัสเนาะ คุณก็จะตัดสินใจได้แต่ช่วงนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยมันอาจจะต้องใช้ความคิดหน่อยมันอาจจะต้องวางแผนหน่อยแต่คุณจะผ่านไปได้เนาะก็ชัดเจนตรงไปตรงมาคนวันพฤหัสเป็นคนชัดเจนเป็นคนซื่อตรงเป็นคนที่ ช่วงนี้ทำอะไรไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบแล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครเนาะเป็นคนซื่อตรงอ่ะเป็นคนซื่อสัตย์ แบบทำอะไรตรงตรงเป๊ะตรงเฉ่งเนาะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะได้ไพ่ราชินีดาบนะคะต่อไป สิ่งที่เข้ามานะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะมีการตัดสินกับบางอย่างเนาะบางคนน่ะ มีได้งานใหม่ได้งานเพิ่มมีการขยับขยายในเรื่องของการงานไพ่สองไม้เท้าบางคนนะมีดวงที่อยากจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศได้นะคะมีดวงเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะสองไม้เท้าการงานมีการขยับขยายเนาะบางคนน่ะการเงินน่ะถ้าพูดในเรื่องของการเงินแม่หมอก็มองว่ามีเงินเข้ามา2ทางได้เหมือนกันนะคะได้งาน2ทางทำงาน2ทางได้เงิน2ทางได้นะคะช่วงนี้ถือว่าการงานดีการงานดีแต่ว่าเราอาจจะต้องไปอยู่ในภาวะของการเป็นผู้นำหน่อยแต่แม่หมอจะบอกว่าคุณก็จะผ่านไปได้เนาะถือว่าสิ่งที่เข้ามาถือว่าดีละได้ไพ่2ไม้เท้าการงานถือว่าดีนะ งานมาพร้อมกับเงินนะคนที่เกิดในวันพฤหัสหรือว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสนะจะทำอะไรในช่วงนี้ ก็จะ มีคนน่ะให้คำปรึกษากับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะหรือแม้แต่ตัวคุณเองเนาะจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาเนาะเป็นที่ปรึกษาให้เขาแล้วดีการงานเกี่ยวกับการปรึกษาการพูดคุยถือว่าดีนะของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะแต่แม่หมอจะบอกว่ามีดวงได้งานเพิ่มเนาะมีดวงการขยับขยายคนทำธุรกิจก็คิดถึงการขยับขยายการวางแผนในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆนะคะในช่วงนี้แวดล้อมรอบข้างที่บ้านนี่มีดวงสมหวัง บางคนนะคิดทำธุรกิจเล็กๆที่บ้านนะธุรกิจเล็กๆมีดวงสมหวังนะหรือแม้แต่ดวงที่จะขยับขยายใครที่ทำธุรกิจอยู่อ่ะแม่หมอมองว่าบางคนนะมีดวงขยับขยายเนาะอาจจะเปิดร้านเล็กๆที่บ้านได้เหมือนกันหรือทำธุรกิจเล็กๆที่บ้านหรือแม้แต่การงานของคนที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงเนี้ยงานที่เข้ามาถือว่าเป็นแบบอะไรที่ทำให้คุณมีประสบความสำเร็จทำให้คุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้ในอนาคตเนาะได้ไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าแม่หมอมองว่าไปตกตำแหน่งแวดล้อมรอบข้างที่บ้านทำอะไรในช่วงนี้ทำอะไรเกี่ยวกับที่บ้านของเราหรือครอบครัวหรือว่าที่ทำงานนะมีดวงสมหวังนะมีดวงการเฉลิมฉลองนะมีดวงการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับที่บ้านได้เนาะมีดวงสำเร็จสมหวังนะคนวันพฤหัสถือว่าได้ไพ่ดีนะได้ไพ่สำเร็จนะคะ นี่ไงมีอะไรใหม่ๆมีการเริ่มต้นมีโอกาสมีข่าวดีมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะสิ่งที่จับต้องได้วัตถุสิ่งของนะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ1เหรียญ1เหรียญบางคนมีข่าวดีนะคะมีข่าวดีในเรื่องของการงานที่รออยู่เนาะหรือแม้แต่มีอะไรใหม่ๆหรือแม้แต่ไพ่ใบนี้มีกิจการใหม่ๆเกิดขึ้นได้เนาะไปตกตำแหน่งคู่ครองคนรักแม่หมอก็จะบอกว่าบางคนน่ะคนโสดอาจจะได้พบเจอรักใหม่ได้เหมือนกันเนาะได้พบเจอรักใหม่ได้เหมือนกันนะคะในช่วงนี้เนาะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณคนที่เกิดในวันพฤหัสสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นอะไรที่จับต้องได้เนาะเป็นอะไรที่จับต้องได้คือ ได้มาแล้วคุณสามารถนำไปใช้คุณจับต้องได้อะคือใบเนี้ย1เหรียญเนี่ยหรือแม้แต่มีในเรื่องของข่าวดีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคนที่เกิดในวันพฤหัส5เหรียญแต่ว่าบางคนน่ะอาจจะไปกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับลูกหลานบริวารได้ในช่วงนี้บางคนน่ะกังวลเกี่ยวกับ ลูกหลานบริวารต้องใช้จ่ายอะเนาะต้องให้เงินนะคะเกี่ยวกับลูกหลานบริวารได้5เหรียญในช่วงนี้บางคนนะก็กังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะบางคนมีเรื่องให้ต้องคิดให้ต้องวางแผนให้ต้องกังวลในเรื่องของการเงินแต่แม่หมอจะบอกว่าคุณผ่านไปได้แหละเพราะว่าคุณได้ไพ่เหรียญ1เหรียญเนาะมี1เหรียญเข้ามาต่อให้มีปัญหาในเรื่องของการเงินคุณก็จะรอดนะคะ มี1เหรียญเข้ามาเนอะใครที่มีปัญหาการเงินใครที่กังวลในเรื่องของการเงินถ้ามีไพ่1เหรียญเข้ามาแล้วมีไพ่5เหรียญเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายคุณจะรอดคุณจะผ่านไปได้เนอะไม่ต้องกังวลคุณจะผ่านไปได้5เหรียญเนอะบางคนอาจจะกังวลจิตตกได้นะสำหรับบางคนนะคะในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้ถ้าเป็นไพ่5เหรียญแล้วก็แต่แม่หมอมองว่ามันผ่านไปได้นะเพราะว่าคุณมีดวงสมหวังอยู่มีดวงสมหวังอยู่บางคนน่ะอาจจะไปใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพเนาะหรือหยูกยาให้กับลูกหลานบริวารได้ในช่วงนี้หรือว่าลูกหลานบริวารอาจจะเจ็บป่วยเล็กน้อยได้เหมือนกันเนาะในช่วงนี้ได้ไพ่5เหรียญแต่ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเนาะไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะต่อไป โอ้8เหรียญ คนวันพฤหัสยิ่งทำยิ่งได้นะแม่หมอจะบอกว่าบางคนน่ะทำงานที่บ้านทำธุรกิจของตัวเองเป็นธุรกิจที่ตัวเองทำแล้วเขาเรียกว่าใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ของตัวเองขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ค่ะใช้ประสบการณ์ใช้ อะไรที่เหมือน มีความสามารถอะพรสวรรค์ของตัวเองสร้างเงินนะแม่หมอจะบอกว่าใครที่คิดที่จะทำเหมือนบางคนน่ะชอบแบบนี้ชอบอันนี้แล้วรู้สึกว่าจะทำอันนี้ให้เกิดเงินจะทำอันนี้เป็นรายได้เสริมทำได้นะคะเพราะว่ามีดวงทำแล้วได้เนาะใครที่คิดอยู่มีดวงทำแล้วได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สร้างเงินไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เหมือนวันศุกร์ยังไม่ไปค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เหมือนทำแล้วได้เงินนะคะอันนี้ไปตกตำแหน่งที่บ้านแม่หมอมองว่าใครที่มีปัญหานะเกี่ยวกับ ที่บ้านอยู่หรือการเงินหรืออะไรอยู่นะคนในบ้านก็จะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของ การเงินได้หรือใครที่ในเรื่องของการงานช่วงนี้งานของคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังทำอะไรคุณจะสมหวังนะการงานการเงินดีเนาะการงานการเงินดีคนวันพฤหัสนะคะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายแต่แม่หมอบอกว่ายังไงคุณก็จ่ายได้เพราะคุณมีไพ่เหรียญใหญ่ไม่ต้องไปกังวลจะมีงานเข้ามาเพิ่มได้บางคนนะคะถือว่าดีเลยถือว่าดี สิ่งที่จะต้องแก้ไขบางคนนะใครที่มีปัญหาอยู่นะกับบางเรื่องแม่หมอสำหรับบางคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักหรือคุณรออะไรอยู่นะคนที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงนี้นะอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะผ่านไปได้เองปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่ๆไพ่หกดาบหมายถึงว่าการเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แต่ต้องรอเวลาเท่านั้นอย่าใจร้อนนะคะบางคนมีดวงการเดินทางนะคะบางคนมีดวงการเดินทางได้เหมือนกันนะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสเนาะแล้วก็ปัญหาจะผ่านไปได้ใครที่มีปัญหาที่อะไรอยู่การเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างอย่าใจร้อนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงนะบางคนมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตัวเองเสริมสวยทำสวยให้กับตัวเองบางคนน่ะ เขาเรียกว่าไปปรับเปลี่ยนตัวเองแก้ไขตัวเองให้ดูดีขึ้นสำหรับบางคนนะถ้าเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับย้ายบ้านบางคนอาจจะมีดวงโยกย้ายบ้านโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้เหมือนกันเนาะหรือบางคนช่วงนี้คนวันพฤหัสนะการเดินทางของคุณในช่วงนี้ก็ดีบางคนเดินทางเยอะเขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าเนาะเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาได้เหมือนกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะได้ไพ่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็บางคนนะ มีการแบบไปทำผมไปทำเล็บไปทำนู่นนี่นั่นให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคนที่เกิดในวันพฤหัสหรือใครที่คิดที่จะไปทำอยู่แม่หมอมองว่าคุณก็จะมีดวงตรงนั้นได้ไปทำเหมือนกันนะคนที่เกิดในวันพฤหัส สิ่งที่คิด คนวันพฤหัสช่วงนี้แม่หมอจะบอกว่าสำหรับบางคนนะคิดที่จะทำอะไรนะสำหรับบางคนนะตรงไปตรงมาชัดเจนอะเป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความยุติธรรมเนาะมีความทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่ไม่ดีอ่ะคนวันพฤหัสจะแบบจะไม่ทำแบบนี้จะไม่คิดทำแบบนี้เลยถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ The Hierophant หมายถึงว่า ตัวคุณน่ะคิดที่จะทำอะไรหรือคุณคิดไม่ดีหรือว่าคิดอะไรกับใครคนวันพฤหัสคิดร้ายกับใครไม่ได้อ่ะคนวันพฤหัสเป็นคนที่คิดดีนะเป็นคนที่คิดมีความเมตตานะคะเนี่ยไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ที่ดีเนาะใครที่มีอุปสรรคอยู่ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แต่แม่หมอจะบอกว่าใครที่สวดมนต์ไหว้พระอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ถือศีลหรือ ชอบอยู่กับตัวเองหรือทำจิตใจให้สงบหรือชอบนั่งสมาธิดีนะคนที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงนี้บางคนน่ะคิดถึงการไปปฏิบัติธรรมคิดถึงการไปเข้าวัดเข้าวาหรือมีเขาเรียกว่ามีที่ปรึกษาดีนะได้เจอคนดีมีศีลธรรมได้เหมือนกันนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคนที่เกิดในวันพฤหัสแนะนำเลยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะเขาเรียกว่าเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นไพ่พระสังฆราชใครที่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอยู่แล้วดียิ่งทำยิ่งดีนะจะทำให้คุณมีสติมากขึ้นจะทำให้คุณมีสติมากขึ้นและการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาจะทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้ด้วยสตินะคะของคนวันพฤหัสแม่หมอมองว่าดีนะช่วงนี้แต่ไอเรื่องที่คิดที่วางแผนอยู่จะผ่านไปได้เนาะ คิดนู่นคิดนี่มีความฝันมีจินตนาการสำหรับบางคนนะ พอเราได้เงินมาพอมีเงินหรือว่าเราก็อยากจะได้นู่นได้นี่เนาะบางคนอยากมีบ้านใหม่อยากมีรถใหม่อยากซื้อบ้านใหม่ได้เหมือนกันนะในช่วงนี้ถ้าเป็นไพ่ เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยบางทีอ่ะเราก็คิดทำนู่นอยากได้นู่นอยากได้นี่เหมือนกันเนาะเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ดีเนาะเจ็ดถ้วยเป็นคนที่มีความฝันมีจินตนาการมีโปรเจกต์บางคนมีโปรเจกต์คิดถึงทำเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือบางคนน่ะการงานอย่างที่บอก